ค่ะสวัสดีพี่น้องนะคะ มื้อนี้ สาวเดือนไปตลาดมาพี่น้องจ๋า ไปมากับไปได้ ไตปลานะคะ ไตปลาทุกคนให้ลูกสาวเพิ่นเฮ็ดแกงไตปลาเพิ่นอยาก กินแบบว่าเฮ็ดเองเนาะ นะได้กินหลายนะเฮ็ดเองก็ได้กินหลายนั่นแหละเนาะขนมจีนนะคะแพ็คละ35 2แพ็คเลยนะคะ มากินกับ น้ำยาไตปลาทุกคนค่ะ ผักเขาก็สิมีหลายอย่างนะมื้อนี้ไปได้ผักได้หญ้ามาหลายแฮงค่ะ ผักหญ้าเขาก็สิมี ผักชีนะคะโอ้ยกำละ10 บาทพี่น้อง กำผักกาด สดๆนะกำละ10พี่น้องเลย แล้วก็มีถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวเขา นะสดๆโลดนะ เอามาไว้ถัดตำ เบิ่งพี่น้องงามแฮงขนาดเลยนะ สุดยอดผัก นะ หลายอย่างดีนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นฟักทองค่ะ ไป นี่นะคะ ฟักทองมาใส่จักหน่อยโอ้เม็ดเพิ่น นะคะ อันนี้มะเขือนะคะทุกคนมะเขือ ขาว เอามาใส่แกงไตปลานะคะ วันนี้ก็ไปได้อันนี้มาอีกนะคะ ทุกคน โอ้หน่อไม้พี่น้องนะ สองหน่อ50กว่าบาทนะทุกคนเพิ่นปอกให้เรียบร้อยแล้วถือว่าได้หลายอยู่โลละ70กับบ่แพงทุกคนค่ะนะหน่อไม้สดๆสาวเดือนสิมา ยำไว้นะ เพิ่นปอกมาแล้วเขาก็สิซอยไว้หั่นไว้ก็ไปต้มใส่หม้อ นะคะ น้ำยานางก็ได้มาทุกคน นะอันนี้ผักใบแมงลัก กับผักนางตู่ ใบแมงลักกับผักนางตู่อันเดียวกัน <laughs> โอ้ยหอมแห้งเอาสะเดือนลอกเอา เลือกเอาแต่ผักนางตู่ที่เป็นดอกๆนะทุกคนค่ะค่อยหอม เวลาเขาใส่แกงแล้วหอมคักอันนี้ผัก โหระพาขาดบ่ได้เลยไปย่ามใดค่ะสองอย่างนะคะ ขาดบ่ได้นะ งาม นี่ก็ น้ำใบยะนางเข้มข้นนะใส่แกงหน่อไม้นะคะ สุดท้ายแล้วก็จะเป็นมะกอกเท่านี้แหละ อ่อนๆตำ สู่ลูกสู่เต้ากินนะคะ นี่ก็สิจัดเตรียมเข้าตู้หยอกตู้เย็นไว้นะคะ ผักเฮา มะกอ จัดแต่งไว้ใส่ตู้ไว้ แต่งใส่ตู้ สักหน่อยก่อน นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้สักหน่อยนะพี่น้องเลย เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อย แล้วก็สิมาซอยอันนี้ไว้นะคะทุกคน หน่อไม้นะคะ อ่ะ หน่อไม้เดี๋ยวไว้ถ้าซอยคลิปต่อไปนะ คลิปนี้เฮามาเบิ่งผักเบิ่งหญ้า ก็สิมาเข้าโหมดแม่บ้านจักหน่อยนะ ล้างถ้วยล้างชามนะคะ ค้างๆ ไว้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ ค้างไว้ก็สิล้างซะก่อน สาวเดือนเห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิซอยหน่อไม้ไว้นะคะ ซอยหน่อไม้ต้ม เห็นแล้วก็ล้างไว้เลยนะคะ อ่ะ หม้อกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ แก้วใบหนึ่ง นะจ๊ะ ครัวเฮาก็สิประมาณนี้ อยากซักผ้าไว้พี่น้อง ผ้าขี้ลงขี้ริ้ว เรียบร้อยนะคะทุกคน เอา วันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ได้เนาะนะคะทุกคนค่ะ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ เม็ด โอ้ย ขออนุญาตเก็บเม็ดฟักทองก่อน หล่น เม็ดฟักทองหรือว่าเม็ดบักอึ เม็ดฟักทองหรือว่าเม็ดบักอึนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า